มาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเบื่อ คืนวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟอ้อยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าอ้อยฝนมันตกตกแห้งแห้งมักแดงเป็นหน่วยตกอวยอวยมักกวยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงแล้วมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมามันต้องกันสักครั้งกลับคืนมาเราได้ต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ ขอบคุณมากครับ โอ้ฮะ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 โอ้จังมาสาน้อยกับกันอายอย่าไว้เจ้าบ่เอาคิดหอดเด้อกันหัวใจปวดร้าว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 นับก็เต่าไปไปแห่บังไว้แล้วด้วยกันที่ก่อนอายยังหำฮอดน้ำเจ้าเด้ออายยังหำฮอดคิดถึงเจ้า คิดถึงเจ้า
อันนี้เป็น dmax 4 dmax กระบะแคปนะครับ ติดตั้งเป็นชุดนะครับ พลังเสียงเลยนะครับ มี 2 แบรนด์ค่ายยักษ์ใหญ่นะครับ Orion แล้วก็ EXAD นะครับ ในงานติดตั้งของ Ks Sound นะครับกับต้นสังกัดนะครับ ที่เชี่ยวชาญที่สุดนะครับ ในเรื่อง 2 แบรนด์ผลิตภัณฑ์นี้ นะครับ ติดที่ไหนก็ไม่ได้เสียงเหมือนที่นี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยว่าที่เนี่ย นะครับ เราจับ ของแบรนด์นี้มานานแล้วนะครับ เกิน 10 ปีแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับ ในแต่ละตัวเนี่ยนะครับ เราคลุกคลีกันมาเยอะนะครับ เรารู้ใจนะครับว่า sub แต่ละรุ่นนั้นชอบตู้แบบไหนนะครับลำโพงแต่ละตัวนั้น นะครับ การจูน phase จูนต่างๆนะครับ เราเชี่ยวชาญฉะนั้นทำกับเรานี่นะครับแพงกว่ากันนิดนึงนะครับ แต่รับประกันเลยว่ามาซื้อความสำเร็จกันนะครับ จบกว่ากันเยอะนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม